เหตุการณ์นี้เป็นข่าวดีสำหรับนักวิทยาศาสตร์และคนที่สนใจกับภูมิศาสตร์และอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ของ NASA ได้พบวัตถุกึ่งดวงจันทร์ดวงใหม่ ที่จะเป็นเพื่อนร่วมวงโคจรกับโลกและดวงจันทร์ของเราในช่วงเวลาถึงปี 2626 หรืออีกประมาณ 58 ปีข้างหน้า แต่เมื่อพูดถึงวัตถุกึ่งดวงจันทร์มันอาจทำให้คนหลายคนรู้สึกห่วงใย หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมาก วัตถุกึ่งดวงจันทร์ที่พบได้รับชื่อว่า 2025 PN7 เป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็กที่มีขนาดกว้างเพียง 18 ถึง 36 เมตร และมีการโคจรใกล้เคียงกับโลกของเราแต่ไม่ได้ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกยึดเหนี่ยวไว้เหมือนดวงจันทร์ธรรมดาแต่มีทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่คล้ายคลึงกับโลกทำให้ดูเหมือนว่ามันเคลื่อนที่รอบโลก หรือตามหลังโลกของเราแต่ในความเป็นจริงมันกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนกัน 2025 PN7 จะเคลื่อนที่รวมกับโลกของเราในช่วงเวลานี้ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่น่าติดตาม และน่าสนใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และคนที่สนใจกับภูมิศาสตร์ ในระหว่างการโคจรดาวเคราะห์น้อยนี้จะมีระยะใกล้โลกที่สุด ประมาณ 4 ล้านกิโลเมตร ซึ่งห่างกว่าดวงจันทร์ประมาณ 10 เท่าแต่ในระยะที่ไกลที่สุดก็จะเพียง 17 ล้านกิโลเมตร เพราะมีแรงโน้มถ่วงจากดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ข้างเคียงที่มีผลกระทบต่อวงโคจรของมัน และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด จากการคำนวณวงโคจรย้อนหลังพบว่า 2025 PN7 อาจเคลื่อนอยู่ใกล้โลกมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 หรือกว่าครึ่งศตวรรษมาแล้ว ซึ่งทำให้เราเห็นว่ามันเป็นวัตถุที่มีการโคจรใกล้เคียงกับโลกมายาวนานแล้ว แต่เมื่อพูดถึงวัตถุกึ่งดวงจันทร์มันอาจทำให้คนหลายคนรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปไม่ได้ หรือมีความเครียดต่อการเกิดภาวะทางภูมิศาสตร์ ที่ไม่คาดคิดแต่ในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าติดตามอย่างมาก และมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปไม่ได้หรอกนะ มันเป็นวัตถุที่มีการโคจรใกล้เคียงกับโลก และมีวงโคจรที่คล้ายคลึงกับโลก แต่ไม่ได้เป็นดวงจันทร์ธรรมดาที่ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกยึดเหนี่ยวไว้ ข้อมูลนี้มาจากการสังเกตดาวเคราะห์น้อย ด้วยกล้องโทรทรรศน์ Pan-STARRS 1 V ที่หอดูดาวเฮเลอาคาลาบนเกาะเมาอีรัฐฮาวาย ซึ่งได้สังเกตครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2025 เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถติดตามข่าวสารจาก NASA ได้ที่ nasa.gov หรือติดตามข่าวสารจากผู้เชี่ยวชาญอื่น ๆ ที่สนใจในวัตถุกึ่งดวงจันทร์ เป็นเรื่องน่าติดตามและน่าสนใจมากๆนะ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับวัตถุกึ่งดวงจันทร์นี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลย